โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวนะครับผมวันนี้ก็จะมาขาย ดี เอส วี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มที่พลังนะอยู่ที่ สิบสอง ล้านเลเวล หนึ่งร้อยสอง อันดับรองที่ สามร้อยแปด ครับผม อันดับพลังอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก อ่าก็อันดับไม่ไกลนะครับผ่านด่านสอง สองเจ็ดศูนย์นะแล้วก็ตัวตัวละครที่แข็งแกร่ง สามเจ็ดเจ็ด ส่วนกิวอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับผม <coughs> ตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ เอ เอส อาร์ Plus นะครับก็มีอาบาคุซันเกริวแล้วก็แฟลชประกายแสง เอ เอส อาร์ ที่พิเศษหน่อยแล้วกันอ่าหน้ากากหวานนะครับโกเกสึโซนิกแล้วก็วัคซีนแมว แล้วก็ของดองล่ะของดองมีอ่าถือว่าไม่มีแล้วกันเอ้ยแต่มีหินพัฒนาปีศาจสี่ชิ้นก็ถือว่าโอเคมีมีอยู่แล้วอืมเสียดายถ้ามีลูกแก้วเกริวก็ทำ part สองได้นะครับอ่าของตัวละครเริ่มที่บาคุซัน item สองตาสองนะครับเป็นโจมตีนะ <coughs> แล้วก็เป็นแฟลชประกายแสงนะครับผมเป็นโจมตีความเร็วนะอื้อหือมาอาวุธล่ะอาวุธอยู่ที่สองดาว <coughs> อ่าเกริว item สองตาสองนะครับเป็นโจมตีหน้ากากหวานเป็นโจมตีมีความเร็วนะครับผมโซนิกโจมตีนะครับแล้วก็วัคซีนที่เอาลงนะครับผมโอเคประมาณนี้ทั้ง top ห้าดาวเลยเหรออ่าตัวละครก็ประมาณนี้ครับผมหลักๆก็น่าจะเป็นแฟลชกับเกริวนะขอดูทีมก่อนแล้วกันนะครับอืมหน้ากากหวาน buff ความเร็วให้แถวหลังให้วัคซีนวัคซีนเหมือนจะไม่ค่อยมีของเอาแบบนี้ลงดีกว่ามั้งหรือว่าเอาบาคุซันพลังเยอะดีอืมแบบนี้อ่ะก็แฟด buff ความเร็วให้บาคุซันแล้วก็หน้ากากหวาน buff ความเร็วให้แถวนี้เหรอโอ้โหคือแบบทีมความเร็วจะชัดเลยเขียนอะไรที่สุดแล้วกันนะอ่าโอเคขอแบบเบาๆแล้วกันนะครับอืมโอเคเราจะเอาหน้ากากหวานลงนะแล้วก็เอาอ่าแบบนี้แล้วกันลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคก็เริ่มที่เบาๆก่อนนะครับสามล้านนะเขามีราชาทะเลแต่ก็น่าจะไหวแหละโอเคมามาถึงเราก็น่าจะได้เปิดก่อนครับผมโอเคแสงแฟลชโจมตีเรียบร้อยครับเก็บไป สองสาม ตัวเลยโซนิกฝังสี่เงาใส่แถวหน้ามีหลบหลีกก็น่ากลัวอยู่นะแต่ยังไงแล้วก็คอเกริวนะครับผมก็สบายๆอยู่แล้วนะ อ่ามือมีดขุมนรกครับผม สับทีหน้าแหกครับบอกเลยเพราะว่าพลังเยอะสุดในทีมเราด้วยฝังสี่เงา ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับรวดเร็วนะอ่ะ ขอตึงกว่านี้หน่อยได้หรือเปล่า อ่ะขอแปดล้านแปดล้านห้า คออัศวินลองดูแล้วกันนะครับผมคออัศวินนะ แต่ว่าพลังเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วตัวละครเรา เกรียนกว่านะแต่เขาคอโกงกว่า อ่าแสงแฟลชโจมตีครับผม โอเค ฝังสี่เงา อ่าใส่ตัวหน้าโอ้ก็ก็ก็แรงนะ บอลทองอันติ อ่าบาคูซันไปครับมือมีดขุมนรก สับทีหน้าแหกอือหือเกือบตุยแล้วนะโซนิกของเขานะ อ่าฝังสี่เงาไป หน้ากากหวานไปครับผมบทเพลงใจเกเร อ่าตีไปตีไปตัดเลือดไปถึงสามตัวเลยดิเลยทีเดียวโอเค เหมือนแบบอ่าลิ้นพันกันนะ มือมีดขุมนรกมาเหมือนกันสับทีไปไง หน้าแหกไปดิ โอเคเจนอตตีธรรมดา แล้วก็โซนิกตีธรรมดาอ่ารอบต่อไปโซนิกไม่น่ารอดแล้วล่ะเพื่อนเอ้ย เกริวอันติอืม มีกระหน่ำขนาดนี้ ฉีกสะบั้นของวัคซีน ระเบิดตุ้มไปวัคซีนตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมหมาเหล็กจู่โจม โอเค อาตีธรรมดาน่านฟ้าเข้าสู่รอบที่สองครับมาดูกันว่าเขาจะเหลือกี่ตัวรอบนี้แสงแฟลชโจมตี โอเค มามามาฝังสี่เงาใส่ตัวหน้าอีกแล้วนะ ตุยไหมไม่ตุยนะครับบอลทองอันติต่อ มีโล่อยู่ โอเคมือมีดขุมนรกสับทีหงายครับผมบอกเลยบอลทองก็เกือบหงายด้วยนะ ฝังสี่เงาไปลาก่อยหรือเปล่าน่านฟ้าไม่ลาก่อยนะครับแต่ก็เกือบแหละ หน้ากากหวานไปครับผมบทเพลงใจเกเร อ่าตีไปตัดเลือดไปแบบรัวๆครับ บอลทองอันติอืม โดนบทขยี้ไปหลายตัวเลยแต่ก็ยังไม่มีตัวไหนที่แบบติดโล่อมตะเอ้ยมีมีแล้วแถวล่างแถวล่างลืมลืมลืม เฮ้ยปืนใหญ่มอดไหมเหรอ อาวุธสามดาวซะด้วยอือหือ อ่าเกริวอันตีครับ เกือบตุยแล้วนะไม่ยอมตุยสักทีสำหรับบอลทอง ฉีกสะบั้นของวัคซีนไป ระเบิดตูมเรียบร้อยครับบอลทองตายนะพร้อมกับโซนิกของเรา หมาเหล็กจู่โจมโอเค ตัว damage เขาเหลือแค่บาคุซันนะครับ เข้าสู่รอบที่สามไปครับผมแสงแฟลชโจมตี อ่ามา มือมีดขุมนรกสับทีหน้าต้องหงายแล้วปะเรียบร้อยไหมอือเจนอสยังไหวอยู่ หน้ากากหวานบทเพลงใจเกเรไปก็หิวเลือดนะครับผม แล้วก็ไปตัดเลือดโอเคโอเค มาอีกแล้วครับผมมือมีดขุมนรกนะสับทีเป็นไงอือติดไม่ย่อท้อ อ่าปืนใหญ่มอดไหมครับผมเจนอส อ่าโอเค เกริว ulti ไป เอาเกริวมายืนแบบ แถว แถวอาแฟลชประกายแสงดีป่ะ อ่าม้าเหล็กจู่โจม เรียบร้อยไหมยังครับผมยังอยู่นะ เข้าสู่รอบที่สี่ครับ ต้องตุยแล้วป่ะเจนอส โหเจนอสก็อึดเกินอ้าวแต่ก็ตุยแล้วนะครับผมมือมีดขุมนรกสับทีหน้าต้องหงายแล้วล่ะอือหือ ยังไม่หงายแต่ก็เกือบตุยนะครับผมมือมีดขุมนรกสับหน้ามาเหมือนกัน เรียบร้อยครับอ่า เกริว ulti ต่อไปอัศวินขับเคลื่อนจะ ulti มาใส่เราแล้วนะครับผมมาได้จู่โจมนะ โอเคมา รอบที่ห้า แสงแฟลชโจมตี ลาก่อยครับผมแล้วก็มือมีดขุมนรกนะ สับทีเป็นไงอือหือหน้าหงายครับผมเรียบร้อยนะก็ชนะได้แบบตึงๆเลย <coughs> อีกสักที เราลองเอาด้วงลงปะ พลังสิบ กว่าล้านอู้โหแพ้แพ้ชัวร์ อันนี้อันนี้ก็น่าจะชนะแหละขอเอา <coughs> ด้วงลงดีปะ แล้วก็ อ่ะแบบนี้แล้วกันมาลองดูว่าจะเป็นยังไง ได้อยู่แหละมั้ง อ่ะได้แหละได้แหละ <coughs> เดี๋ยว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 ราชาทะเลห้าดาวเลยเหรอ อุ้ยจะไหวปะเนี่ย อ่ะแสงไฟโจมตี โอเคเอาตุยไปหนึ่งตัวครับผมหงลูกไฟนะ ใส่แถวหน้าใช่ปะ อ่าตามคาดครับผมใส่แถวหน้าโจเซ่ปืนใหญ่สุดสลายนี่มันคอมโบสถานะนี่นา มาแล้วครับผมจู่โจมบ้าคลั่งต่อ โอเคยังไหวอยู่นะครับโซนิกฝังสี่เงาไป ลาก่อยครับโจเซ่นะ จู่โจมบ้าคลั่งอือหืออือหืออือหือติดโล่อมตะนะครับ โอ้ติดโล่อมตะรัวๆเลยย่อยยับในดาบเดียวมาครับผมอะตอมิก อ่ามามาย่อยยับในดาบเดียว อือหือมาแบบรัวๆ โอเคเดี๋ยวโดนมือมีดขุมนรกสับทีหน้าหงายครับผม สับทีเป็นไงยังอยู่ครับอะตอมิกนะ ยังครับอาฉีกสะบั้นของวัคซีน ตุ้มไป โอเคมาเข้าสู่รอบสองยังยัง ตึงจัด เขาโคตรหนาเลยอะนกฟื้นมาแล้วนกก็หลับครับผม เกริวอันติเอาดีมา เข้าสู่รอบที่สองครับผม ไปครับแสงแฟลชโจมตี ฝังสี่เงาเก็บราชาทะเลได้จะดีมากนะ <coughs> จู่โจมบ้าคลั่ง โอเค ฝังสี่เงา โอ้ย แพ้เนี่ยแบบเนี้ย จู่โจมบ้าคลั่ง เราจะเอาเขาไม่อยู่แล้วนะ โหแค่สองตัวก็สู้ยากละ ย่อยยับในดาบเดียวมารัวๆเลย อ่าโอเค จู่โจมบ้าคลั่ง อือหือ ตึงจัด อ่ามือมีดขุมนรก เห็นเลือดของราชาทะเลป่ะเราจะเอาอะไรไปชนะ ก็ต้องยอมเขาอ่ะขอขอยอมขอยอม ขอยอมเขาไปราชาทะเลห้าดาวม่วงนะครับเมื่อกี้คือสุดมากนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะราคาอยู่ที่ อ่ะสี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็พอครับผมสี่ร้อยเก้าสิบ บาทมาปิดได้นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ